สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ จะไปไหนคะ
จะไปเก็บผักกับป้ากับมาม่ากับลาลูซี่ด้วย
อ๋อต้มยำไปด้วยไหม
No!
ไม่ให้ไป ต้มยำออกบ้านไม่ได้
ไม่ได้มีแมวตัวใหญ่
ใช่ เดี๋ยวโดนกัด
เยอะ
จะไปเก็บอะไรคะ
มะเขือเทศ หัวหอมด้วยสตรอเบอรี่ด้วย ถั่วด้วย
โอ้โห เยอะจังเลย ไปเดี๋ยวเราไปกัน ตามไปแล้วป๊าป๊าไปนู่นก่อนแล้วนะคะ อยู่ที่มะเขือเทศเลย
ก็สงสัย
Toma, te pones ahí la caja.
วางเบาๆนะคะ เดี๋ยวมันแตกวางเบาๆนะลูกนะ
Está muy bien así, como te digo yo, así. Calla, que no.
เก่งมาก เบาๆ เดี๋ยวแตกนะ
Oh my god.
โอ้ my god นั่นแหละลูกนั่นแหละ ไหนดูสิ โอ้โห มีเยอะ
Y ahora yo por favor le papá.
Necesito un poquito más. Este polo allí, con este que ya. ¿Vale?
Vale.
อันนี้เป็นมะเขือเทศอะไรคะ
Wow.
มะเขือเทศอีกแบบหนึ่งค่ะอุ้ย
Ahora toca los negros.
Pero mira que estén rojos.
Estas son muy monas.
Un montón pequeñitos, qué chulo, ¿no?
เอาสีแดงหมดให้หมดเลยนะคะ
Son muy monas, muy monas.
สวยจังเลย สวยสวยสวย
สวยมากเลย
ใช่ค่ะ น่ากินมากๆ
ไม่อยากกิน
ทำไมไม่อยากกินล่ะคะ
ไม่อยากกิน ไม่ชอบ
ไม่ชอบเหรอ
กัน น้องหมา ดูนะ
อุ้ย ไหนคะ โอ้โห สีแดงสวยจังเลย ใครกินคะ
ลูซี่ไม่อยากกิน
ลูซี่ไม่ชอบเหรอลูก
ไม่ชอบค่ะ
โอ้ย ของโปรดแม่เลยคะ แม่ชอบอย่างมากเลย ขยันจัง มันหลุดแล้วใช่ไหมนะฮะ
ดูแล้ว
ดึงมาเลยลูก อุ้ย <laughs> โอ้ย ดูสิ เยอะแยะเลยอะ
ดูอันนี้สิค่ะ
ไหนคะ โอ้โห อันนี้ยิ่งสวย โอ้ย
Grande.
แล้วเราก็จะมาถอนหัวหอมกันนะคะ ลูซี่ก็ลงมือแล้ว เป็นทั้งคนปลูกแล้วก็คนถอนหัวหอมด้วยนะปีนี้ ขยันจริงๆเลย
ดูอันนี้
โอ้โห
Uy.
เบิ่มเลย
Pajón, pajón ya.
หัวหอมใหญ่มาก โอ้โหอยากได้จังเลย ใหญ่มากใหญ่มาก ถอนมาให้หมดเลยนะคะ
A ver, a ver, una grande coge ahora. Va, buenos días. Tira, tira fuerte, fuerte. Ay, está muy dura esa. Una grande, grande. Buah,
โอ้โห
Mira, ven, Lucy. Ven, te voy a llevar
ใหญ่มากๆขอดูหน่อยสิใหญ่ขนาดไหนโอ้โหโหใหญ่มาก
antes.
ว้าว อ้วนด้วย
Toma, dos, así. Coge dos.
โอ้ยเอาวางไว้วางไว้ลูกวางไว้ ไว้ตรงนี้แหละค่ะไว้ตรงนี้
ลูกใหญ่มาก อันนี้ลูกใหญ่มาก
ใหญ่มาก นี่ว้าว ว้าว นี่เอาแล้วดูสิเอาหัวนี่
ไม่รถอ่ะ
ยอดยอดเก่งมาก โอ้โหทำไมปีนี้มันมีแต่หัวเบ้อเริ่มขนาดนี้ นี่
เออไปทำดินเลยนะ
โอ้โหทุกคนหัวเบ้อเริ่มเลย
ยังไม่หมดเลย
อ้าว ไม่อยากใช้เหรอ
อยากใช้
โอเคได้ได้ได้
Podemos esperar, primo, para sacar más.
Cuándo?
En el martes, viene. Oh, Lucy, ¿viste?
มีทั้งสองหัวแน่เป็นไงลูกหัวมันเริ่มเลยอ่ะโอ้โห
น่ากินจังเลยอยากกิน
โอ้ยดูสิ
มันกด
สิโอ้โหเยี่ยมโอ้ยมันใหญ่ยี่ว้าวโอ้โหโอ้โห
อ๋อไม่รถ
ทำไมคะ
หน้าตาเบ
baby เหรอมันคือ baby เหรอฮะมันคือ baby มันคือ baby shark เหรอ
โอ้ ไฟ
ดึงไม่ออกเหรอ
โอ้ ยอด
สุดยอดมาก สุดยอดมาก
No saques más, eso.
¿Y para qué trajiste 4K?
Porque hay un montón en el suelo aún. Para meter.
ผลงานของพวกเราวันนี้นะคะ แล้วดู หัวหอมที่เราปลูกนะ แบบว่ามันเยอะมากจริงนะยังเหลืออีกนะคะ อีกครึ่งหนึ่งนะที่เรายังเก็บกันไม่หมดนะวันนี้เอาตากแดดแค่นี้นะคะ เราก็มาเก็บถั่วกันเพิ่มนะคะ ลูซี่เขาก็ถอยแล้วนะ ขอไปกินน้ำค่ะ ถั่วตอนนี้ของเราแบบงามมากแบบโอ้โหไม่อยากจะบอกว่าเก็บขายไปเนี่ย ไม่รู้จะกี่กิโลแล้วนะคะ แล้วดู โอ้โหเต็มกระมังอีกรอบนึงแล้วนะ ยังมีอยู่เรื่อยๆมันจะมีขนาดไหน อีกประมาณ2 วันเราจะมาเก็บกัน ไหนขอดูที่ค่ะคุณสามี
ร้อน
ร้อน ร้อนจริงๆช่วงนี้ร้อนมากๆ
Bueno, listo, ¿eh?
น่าจะพอแล้วแหละไปเต็มกระมังขนาดนี้แล้วเนาะ
Ah, muy bien, ¿eh?
Sí.
Qué más.
โอเค อีมะเขือเทศเชอรี่
Por favor, cherry.
พอแล้ว
Uy.
วันนี้ครอบครัวของโรสเนี่ยก็เก็บผักกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะ ได้กันเยอะมากเลย ทั้งแดดร้อนด้วยนะคะ ตอนนี้ก็จะพาลูซี่มาอาบน้ำเล่นน้ำกันให้สนุกไปละค่ะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ